สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำหนึ่งรถ fortuner นะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพาทุกท่านมาพบกับ TOYOTA FORTUNER 2.4V ปี 2018 นะคะ เกียร์ออโต้คันนี้สีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันค่ะ คันนี้ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ ได้เป็นกรอบไฟหน้าเนี่ยค่ะ ให้มาดูไฟใกล้ๆกันดีกว่านะคะ ไฟอันนี้นะคะเราปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ เป็นไฟนะคะ bi นี่เลยนะคะ bi-beam LED นะคะ bi-beam LED เนาะ ก็ได้เป็นกรอบไฟนะคะที่เปิดปิดนะคะ ในหลอดนี้เลยนะคะ เป็นเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ได้ในหลอดเดียวกัน แล้วก็มีไฟ daytime running light ด้วยนะคะ คันนี้นะคะมีระบบ Follow Me Home ด้วยนะคะ เป็นระบบไฟนะคะที่เวลาเราดับเครื่องอะค่ะ ก็จะยังสามารถนะคะทำงานอยู่ใน 30 วินาทีนะคะมาพร้อมกับกรอบไฟ ตัดหมอกเป็นโครเมียมด้วยนะคะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ กรอบไฟตัดหมอกเป็นโครเมียมด้วยนะคะ คันนี้นะคะน้ำหนึ่งพาดูรายละเอียดด้านหน้ารอบๆก่อนเลยแล้วกันค่ะนะคะ คันนี้นะคะได้ด้านหน้าเดิมๆนะคะ สวยมาก สีบรอนซ์เงินคันนี้นะคะ ขับเคลื่อน2ล้อนะคะ ขับเคลื่อน2ล้อนะคะอ่ะดูฝากระโปรงกันบ้างนะคะ คันนี้รายละเอียดบอกเลยว่านะคะ สวยการันตีคันนี้นะคะ เป็นรถปลดระวางมาจากหน่วยงานนะคะปลดระวางมาจากหน่วยงานข้อดีของรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ เราสามารถรู้แหล่งที่มาที่ไปได้ อันนี้คือด้านหน้าของเขานะคะ มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างนะคะคันนี้นะคะได้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ ได้ดิสเบรก4ล้อนะคะแม็กเดิมจากโรงงานแม็ก6รูโลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ ได้ดิสเบรก4ล้อมาดูซุ้มล้อใกล้ๆมาดูซุ้มล้อใกล้ๆนะคะ อันนี้ปีกนกเดิมนะคะ รถนะคะที่น้ำหนึ่งนำมารีวิวนะคะ การันตีโครงสร้างเดิม ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเลยนะคะอ่ะ นี่นะคะ ให้ดูคันนี้สวยมากนะคะ ในเรื่องของ ระบบเบรกตรงนี้นะคะ มีระบบช่วยในเรื่องของการออกตัวบนทางลาดชันด้วยนะคะ มีระบบควบคุมนะคะ การส่ายของส่วนพ่วงท้ายนี่นะคะ ให้ดูนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ กับ Toyota Fortuner คันนี้เนาะนะคะ มีระบบควบคุมการทรงตัว VSC นะคะ ระบบเบรก ABS นะคะ แล้วก็ระบบเสริมแรงเบรก DA ด้วย แล้วก็มีในส่วนของกระจายแรงเบรก EBD อีกต่างหากนะคะคันนี้นะอ่ะนี่ให้ดูรอบๆคันนะคะป่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างนะคะคันนี้นะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ก็มีบันไดนะคะ ด้านข้างนะคะ สีดำนะคะ ตัดขอบก็สีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ที่เปิดด้านนอกนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจ อัจฉริยะนะคะกุญแจ Smart Entry นะคะนี่ก็จะเป็นกุญแจของเขานะคะ กระจกเดิมรอบคันเลยค่ะคันนี้อ่ะไปดูภายในกันบ้างนี่น้ำหนึ่งพาดูภายในนะคะคันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาล ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลดูทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็สามารถปรับได้ 8 ทิศทางด้วยนะคะ ปรับได้ 8 ทิศทางด้วยมา ดู ในส่วนของพวงมาลัยค่ะนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย power นะคะ multi function นะคะ มีระบบควบคุมที่พวงมาลัยนะคะ ได้ระบบควบคุมที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ก็ ทางซ้ายมือนะคะ จะเป็นระบบควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็ด้านขวามือนะคะ เป็นระบบควบคุมของมาตรวัดนะคะ มาตรวัดจอแสดงผลนะคะ MID นะคะ multi function นะคะ information นะคะ multi information display นะคะ MID นะคะ นี่เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมในส่วนของเลขไมล์กันนะคะอ่ะนี่นะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นี่นะคะ มาตรวัดดูสบายตานะคะ ดูสบายตาเลยนะคะอ่ะ มานะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 159,000 กิโลกว่าๆนะคะ159,000นะคะ มาดูแผงประตูกันบ้างนะคะ แผงประตูนี่นะอันนี้เราปรับสภาพทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะ นี่ค่ะร่องรอยไม่มีเลยนะคะ ถือว่า ปรับสภาพได้ดีมากใหม่มากค่ะคันนี้นะคะ เราการันตีโครงสร้างเดิมเดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตเปิดห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ให้ทุกท่านได้ดูไปพร้อมๆกัน อันนี้หน้าจอนะคะ เรามี SD card ให้นะคะ มีกุญแจสำรองให้นะคะคันนี้มี SD card ให้ มีกุญแจสำรองให้นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น power outlet เนาะแล้วก็นี่ค่ะมี USB นะมี USB อันนี้นะคะT Connect เนี่ยส่วนใหญ่ของเราเป็นรถมือสองเนาะ T Connect ที่ต่อจากป้ายแดงเนี่ย สามารถเชื่อมต่อได้นะ ก็คือต่อจากเจ้าของเดิมได้นะคะ ต่อจากเจ้าของเดิมได้ อันนี้น้ำหนึ่งไปถามมาแล้วนะคะ T Connect เนาะแล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นรองรับเนี่ยก็Android ได้นะคะ iPhone นี้ได้แล้วรองรับนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล่อง cool box นะคะ ได้ cool box ด้วยนะคะอ่ะคันนี้นะคะเป็นรถปลดระวางมาจากหน่วยงานนะ กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่แว่นตาเนาะ แล้วก็ไฟค่ะ ไฟเป็น LED นะคะ เป็น LED นะคะ ตรงนี้นะคะในส่วนของที่บังแดดนะคะ มีช่องเสียบ การ์ดนามบัตรด้วยนะคะ มีช่องเสียบการ์ดนามบัตร แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็มีไฟนะคะ <laughs> นี่นะมีกระจกนะคะ กระจกเลื่อนมาปุ๊บนะคะ ไฟปุ๊บเลยนะคะ ก็คนที่ชอบแต่งตัวแต่งหน้าเช่นสาวๆนี่ก็ชอบมากๆเลยเนาะอ่ะมาดูค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะก็มีไฟอยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้เป็น มาดูแถวที่ 2 กันดีกว่า คันนี้การันตีโครงสร้างเดิมเช่นเดียวกันนะคะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ สวย อ่ะนี่มาดูฝั่งนี้ นี่นะคะ มีกระเป๋าใส่เอกสารทั้ง2เบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้านะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังของผู้ขับขี่นะคะ อ่ะนี่ มีตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ นะคะ AC นะคะ 220 โวลต์นะคะ นี่นะก็เชื่อมต่อเสียบได้นะคะ อันนี้ก็คือแถวที่2เนาะ ก็ไฟอยู่ตรงกลาง มีแอร์หลังนะคะ คันนี้สวยมากๆเลย ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลย 096 นะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรได้เลยปรึกษาฟรีค่ะ 096 198 4963 ย้ำอีกสักหนึ่งรอบค่ะ 096 198 4963 อันนี้เราเก็บรายละเอียดเก็บงานให้หมดแล้วนะคะ เก็บรายละเอียดเก็บงานให้หมดแล้วนะคะ ก็ไฟด้านท้ายนะคะ นี่นะ เป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนะคะ ท้ายสวยมากนะคะ มีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะนะคะ ที่ปัดน้ำฝนระบบไล่ฝ้านะคะ มีกล้องถอยนะคะ มีกล้องถอยให้นะคะ ด้านหลังก็มีนี่เลยนะคะ ไฟท้ายทับทิมเนาะอ่ะมาก้มต่ำกันดีกว่านะคะ มียางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะคะ มียางอะไหล่ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ติดต่อตามเบอร์นี้นะคะ ตอนนี้น้ำหนึ่งนะคะรีวิวอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทย 68 ถ้าโทรเข้ามาเพชรยนต์เราจะมีเซลล์อื่นๆนะคะ แต่ถ้าอยากติดต่อน้ำหนึ่งโดยตรงนะคะ ก็ติดต่อเข้าที่เบอร์น้ำหนึ่งเลยนะคะ จะเจอน้ำหนึ่งนะคะ 0961984963 นะติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ด้านท้าย อ่ะคันนี้นะคะมาพร้อมกับถาดให้มีถาดให้นะคันนี้มีถาดให้นะแล้วก็อันนี้ก็คือพับเบาะแถวที่ 3 ให้ดูนะคะ Fortuner นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะกว้างนะคะ มีถาดให้นะคะ ด้านหลังก็กว้างนะคะ แต่ว่าด้านข้างนะคะ อาจจะแคบหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าเราพับเบาะแต่ข้อดีของเขาค่ะนะคะ เบาะไม่ทรุดตัวเนาะเพราะว่าเราพับข้างนะคะอ่ะมาดูในส่วนของน็อตกันบ้างนะคะ นี่นะคะน็อตเดิม เดิมเลยนะคะคันนี้สวยมากๆใครสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าอยากให้น้ำหนึ่งดูแลนะคะ ติดต่อที่เบอร์ 984 0961984963 นะคะ น้ำหนึ่งจะดูแลเองนะคะ แต่ถ้าโทรเข้าที่เพชรยนต์นะคะ ติดต่อน้ำหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ว่าเขาจะมีเซลล์หลายๆคนเนาะเขาจะมีเซลล์หลายๆคนก็จะคละกันไป แต่ถ้าอยากให้น้ำหนึ่งดูแลโดยตรง ก็โทรเข้ามาได้ 0961984963 นะคะด้านหลังนะคะเป็นไฟฟ้านะคะเป็นไฟฟ้าการันตีโครงสร้างเดิม ตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเลยนะคะคันนี้นะคะมีใบสคบด้านหน้านะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งหยิบให้ดูเลยนะคะ รถทุกคันนะคะ ต้องมีใบสคบเนาะคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายนะคะอยู่ที่ 959,000 นะคะ 959,000นะคะปี 2018 นะคะไมล์อยู่ที่ 152,000 กิโลกว่าๆนะคะ นี่ก็คือมีใบสคบเนาะราคาตั้งขายย้ำอีกหนึ่งทีค่ะนะคะ 959,000 นะคะ 959,000 คันนี้นะคะจะผ่อนเริ่มต้นนะคะ ก็ฟรีดาวน์ได้นะคะคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้นะฟรีดาวน์นะคะคันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ 17,400 นะคะ แต่ถ้าจะออกรถ0 บาท ถ้าจะออกรถ0 บาทเลยนะคะ จะผ่อนอยู่ที่ 17,700 นะคะ 17,700 นี่ออกรถ0 บาท แต่ถ้าจะออกรถฟรีดาวน์จะอยู่ที่ 17,400 ประมาณนี้นะคะอ่ะมาดู ห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง อ่ะมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะนะคะคันนี้นะคะก่อนปล่อยถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ให้ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะเนี่ยค่ะรอยสปอร์ตเมคอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ เดิมนะคะ รถเดิมสวยค่ะนะคะ น็อตเดิมนะคะ แล้วก็ซีลซิลิโคนฝากระโปรงค่ะนะคะ ไม่มีรอยขรุขระแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพสวยสมบูรณ์ มีสติกเกอร์นะคะครบคันนะมีสติกเกอร์ครบคัน ใครสนใจก็ติดต่อมาหาน้ำหนึ่งได้นะคะ ถ้าอยากให้น้ำหนึ่งดูแลโทรมาได้เลย 0961984963 นะคะ หยิบหูโทรศัพท์นะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาน้ำหนึ่งปรึกษาฟรีนะคะ ปรึกษาฟรีเลยนะคะ 0961984963 นะคะ ติดต่อน้ำหนึ่งได้เนี่ยค่ะให้ดู อันนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่นะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลย คันนี้ย้ำอีกหนึ่งทีค่ะนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 959,000 นะคะ คันนี้ออกรถฟรีดาวน์นะคะออกรถฟรีดาวน์นะคะ ฟรีดาวน์คันนี้นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ 17,400 แต่ถ้าจะออกรถ0 บาทนะคะ คันนี้นะคะจะผ่อนอยู่ที่ 17,700 นะคะ ใครสนใจนะคะ อยากให้น้ำหนึ่งดูแลโทรเข้ามาที่ 0961984963 ค่ะนะคะ เครดิตอื่นๆนะคะ ก็ถ้าอยากปรึกษาในเรื่องของเครดิตก็สามารถโทรเข้ามาได้เลย เอาละค่ะคลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ